สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่ให้เกียรติมาฟังในวันนี้นะครับ พวกเราสองคนเนี่ยจุดเริ่มต้นที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเนี่ยจริงๆเรามองว่าศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างห่างไกลกับเรามากนะครับเเราสองคนเนี่ยใกล้ชิดกับงานศิลปะมากที่สุดก็ที่เวลาเราไปต่างประเทศ เราไปเดินเห็นงานศิลปะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในแรงต่างเนี่ยนั่นคือเวลาที่เราใกล้ชิดกับงานศิลปะมากที่สุด เพราะฉะนั้นในสายตาของเราทั้งสองคนเนี่ยเราจะมองว่าศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างห่างไกลตัวนะครับเป็นเรื่องของเมือง เรื่องของชาติ เรื่องของมหาเศรษฐี ซึ่งเขาอาจจะมี ทรัพย์สมบัติที่จะใช้ซื้องานศิลปะเนี่ยใช้ชาตินี้ไม่หมดยันชาติหน้าเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เราแน่นอนนะเราก็มองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของเรา จนวันหนึ่งเนี่ยเราสองคนเนี่ยก็ไปโคจรไปปะทะกับวงการศิลปะได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะว่าเราเนี่ยแต่งคอนโด แล้วเราก็เผอิญว่ามีกำแพงเพียงกำแพงเดียวนะครับที่เราอยากจะได้งานศิลปะเนี่ยมาแขวนประดับเอาไว้ แต่คราวนี้เราก็อยากจะได้งานศิลปะชิ้นที่ดีที่สุดเท่าที่กำลังปัญญาของเราเนี่ยเท่าที่จะหาได้นะครับ เพราะว่าไหนๆมันก็จะมีอยู่กำแพงเดียวเนี่ยแหละ ก็ขอให้ดีที่สุดเลยละกัน แล้วก็นึกขึ้นมาว่าศิลปินที่เรานึกออกในใจเนี่ยมีใครบ้างนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากที่ศิลปินที่เรานึกออกเนี่ยเป็นต่างชาติทั้งหมด เรานึกออกถึงปิกัสโซ แวนโกะโมเน่อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเรารู้อยู่แล้วเราคงไม่มีปัญญาจะไปซื้องานของศิลปินเหล่านี้มาประดับแขวนอยู่ในกำแพงของเราได้นะครับ เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเก็บงานศิลปินไทยจะดีกว่าไหมนะครับ แต่มันน่าประหลาดมากที่เรานึกชื่อศิลปินไทยไม่ออกเลยสักคนนะครับ พอเราก็มานั่งนึกดีๆนึกลึกๆแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่แค่สองชื่อมั้งที่เรานึกออกแบบคลับคล้ายคลับคาด้วยนะ ไม่รู้จริงๆว่างานเขาหน้าตาเป็นไงก็คืออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ แล้วก็อาจารย์ถวัลย์ดัชนี สาเหตุที่นึกถึงสองชื่อนี้ได้ก็เพราะว่าเหตุผลเดียวเพราะว่าเขาออกทีวีบ่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เห็นว่างานอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยจะดูเป็นสวรรค์วิมานเยอะๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เข้ากับบ้านสไตล์มินิมอลซึ่งเราเพิ่งแต่งเสร็จนะครับอาจจะดูหลุดไปนิดนึง แล้วก็เลยไปดูงานของอาจารย์ถวัลย์อันนี้อาจารย์ถวัลย์ก็จะมีงานอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเขียนอย่างเร็วๆด้วยฝีแปรงสีดำกับขาวนะแล้วก็มองว่าเออแบบนี้มันดูเป็นเซนดีดูมันมินิมอลดี อยากจะได้งานแบบนี้มาประดับตกแต่งกำแพงหนึ่งกำแพงที่เรามีนะครับ คราวนี้พอเราอยากได้งานอาจารย์ถวัลย์แล้วเนี่ยปัญหาก็เกิดขึ้นอีกว่า แล้วเราจะไปหางานอาจารย์ถวัลย์ที่ไหนนะครับ หาที่ไหนไม่รู้ ราคากี่บาทไม่รู้ จริงหรือปลอมก็ไม่รู้ คือไม่รู้อะไรสักอย่างนะอยู่ดีจะไปกดออดบ้านอาจารย์ให้อาจารย์ขายเขาคงไม่เปิดบ้านให้เรานะครับ คิดอยู่แต่ในใจอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จในงานซื้อหางานอาจารย์ถวัลย์ได้สักที ก็มีวันหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีเพื่อนรุ่นพี่ของผมเนี่ยเขาเป็นนักสะสมงานศิลปะเราทานข้าวกันแล้วบังเอิญคุยกันเรื่องสะสมศิลปะเขาก็เล่าว่าเขามีงานศิลปะของศิลปินไทยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยสนสนใจจะมาดูที่บ้านเขาไหมเดี๋ยวจะพาดูนะครับผมก็เลยได้ไปดูบ้านของรุ่นพี่ท่านนี้อยู่แถวๆพระรามเก้านะครับจำได้แล้วเขาก็พาดูงานศิลปะของศิลปินแต่ละท่านที่เขาเก็บสะสมเอาไว้ในบ้านนะเขามีศิลปินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งทั้งหมดก็คือศิลปินไทย บอกตามตรงผมไม่เคยได้ยินชื่อสักคนเลยนะครับคือไม่คุ้นไม่เข้าหัวไม่อะไรเลย แต่ก่อนที่จะกลับเนี่ยก็จะมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งพิงอยู่ที่ใกล้ๆห้องรับแขกเนี่ยมันเป็นรูปช้างเขียนเร็วๆนะครับผมก็เอ๊ะงานอันนี้อาจารย์ถวัลย์ใช่ไหมเหมือนผมเคยเห็นอะไรคล้ายๆแบบนี้ในในอินเทอร์เน็ตเขาบอกใช่ใช่อันนี้งานอาจารย์ถวัลย์ สนใจใช่ไหมเห็นบอกว่าอยากได้งานอาจารย์ถวัลย์บอกใช่ใช่ครับผมสนใจผมอยากจะได้ไปแขวนที่บ้านผมมีกำแพงบ้านอยู่กำแพงนึงก็จะแขวนคราวนี้พี่เขาก็บอกว่าไหนๆเราก็สนิทกันงั้นพี่ก็ใจดีแล้วกันแบ่งให้ในราคาเท่าทุนแต่คราวนี้ไอ้เท่าทุนเนี่ยมันกี่บาทเนี่ยไหมเราก็ถามพี่ไอ้เท่าทุนนี้เท่าไหร่ครับอ๋อพี่ได้มาห้าแสนคิดในใจตายแล้วห้าแสนลูก กระดาษเนี่ยนะต้นทุนผมลองนั้นคำนวณทันทีเลยนะในหัวกระดาษเต็มที่ไม่เกินสิบบาทสีอีกเต็มที่ก็สิบบาทอ่ะต้นทุนยี่สิบบาทอ่ะค่ากรอบประมาณพันสองพันเต็มที่พันรูปนี้ต้นทุนไม่เกิน สองพัน กับอีกยี่สิบบาทแล้วคิดในใจงั้นเอางั้นเราเลิกละเราไม่สะสมงานศิลปะแล้วไม่ใช่แนวเราละงั้นวันนั้นผมไม่เป็นไรครับพี่งั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านเลยแล้วกันแต่พี่เขาบอกว่างั้นเอางี้เออไหนๆเนี่ยมาละพี่ให้ยืมไปแขวนก่อนนะถ้าชอบไม่ชอบไงค่อยว่ากันอีกทีอ่ะของฟรีเราก็ชอบสิใช่ไหมครับเราก็ยกยกไปเลยขึ้นรถไปแขวนมาให้ฟรีให้แขวนฟรีเราชอบ แขวนแขวนแขวนสักพักหนึ่งเฮ้ยไอ้งานศิลปะที่มันเป็นงานที่ดีเนี่ยมันมีกำลังมันมีพลังอะไรบางอย่างเนี่ยมันสื่อสารกับเรามันกระแทกใจจนผมรู้สึกว่าถ้าผมยกไอ้รูปอาจารย์ถวัลย์ที่ผมแขวนไว้ในคอนโดที่เพิ่งตกแต่งเสร็จใหม่เนี่ยออกเนี่ยคอนโดที่ผมแต่งมาแทบตายเนี่ยจะพังพินาศไปในทันทีด้วยไอ้รูปนี้รูปเดียวนะครับผมก็คิดในใจว่าอ่ะเราตัดสินใจละเราซื้อก็ได้ก็เลยซื้อแต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีแอปธนาคารที่จะโอนทางมือถือนะครับผมก็ต้องไปโอนที่ ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ธนาคารผมจำได้เลยผมไปที่พารากอนผมไปถึงผมก็จะไปโอนเงินตอนที่ผมกำลังจะกดห้าแสนแล้วกด enter เนี่ยผมทำใจไม่ได้จริงๆอ่ะผมต้องไปกินไอติมก่อนกินไอติมให้ใจร่มนะครับกินไอติมสักพักเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนะผมจะกดอีกละ โอ้โหปวดฉี่อ่ะผมไปฉี่ดีกว่าผมทำอย่างนั้นอยู่ สามสี่ รอบอ่ะจนในที่สุดเนี่ยผมหลับหูหลับตาเลยนะกดปั๊บโอนไปละแต่ตอนจังหวะและวินาทีที่ผมโอนไปนะผมไม่ได้รู้สึกดีเลยนะครับผมมีความรู้สึกเหมือนผมโดนปล้นนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันใช่เราต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นไหมแล้วช่วงนั้นอ่ะบอกตามตรงว่าผมประทังชีวิตด้วยมาม่าเป็นหลักเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนโดนปล้นไปนึกออกไหมครับแต่ว่างานศิลปะเนี่ยที่มันดีเนี่ยมันมีแรงปะทะมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ สื่อสารถึงเราเพราะฉะนั้นพอเราอยู่กับมันเป็นทุกๆวันเนี่ยเราก็เริ่มอินกันไปเรื่อยๆแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมคราวนี้พอเราศึกษาเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกโอ้อันนั้นก็ดีนี่เราก็เลยอินแล้วเราก็เริ่มใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ซื้อหามาเพิ่มเติมนะครับจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่เรื่อยๆไปเดินแกลเลอรี่ไปพบศิลปินไปประมูลอะไรต่างๆไปแม้กระทั่งไปต่างประเทศไปตามหางานศิลปะของประเทศไทยที่อยู่ตกหล่นอยู่ในต่างประเทศเนี่ยกลับมาจนในที่สุดเนี่ยงานศิลปะของผมเนี่ยมันก็เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นนักสะสมงานศิลปะไปโดยปริยายผมเป็นนักสะสมงานศิลปะตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆง่ายนิดเดียวนะครับถ้าใครก็ตามเนี่ยที่มีกำแพงพอดีกับงานศิลปะแขวนพอเนี่ยคุณก็คือนักตกแต่งบ้านแต่เมื่อไหร่ที่งานของศิลปะของคุณเนี่ยมันเริ่มเกินกำแพงแล้วมันกองอิเหละขะตามพื้นเต็มไปหมดในบ้านและบ้านชักรกๆแล้วเนี่ยอันนี้คุณเป็นนักสะสมงานศิลปะแล้วเนื่องจากกำแพงบ้านผมมีน้อยผมก็เลยกลายเป็นนักสะสมศิลปะอย่างรวดเร็วนะครับคราวนี้พอเราสะสมงานศิลปะไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็มานั่งคิดกับภรรยาว่าเอ๊ะไหนๆเนี่ยเราจะไม่มีทายาทในที่สุดงานศิลปะที่เราเก็บไว้เยอะแยะหมดเนี่ยมันจะยังไงต่อล่ะพอเราล้มหายตายจากไปเนี่ยคงจะมีใครสักคนเอาไปขายทิ้งหมดเลยหรือเปล่าแล้วคิดในใจว่าทำอย่างนี้มันก็น่าเสียดายน่าเสียใจที่เราอุตส่าห์รวบรวมเอาไว้เยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เอามารวบรวมให้มันเป็นธีมดีไหมให้มันมีเรื่องราวให้มันดูเป็นเป็นก้อนเดียวกันดีไหมนะครับแล้วก็เนี่ยแหละครับผมก็ได้มาเดินที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งนี้ที่เนี่ยแหละครับแล้วก็ได้เห็นการเรียงร้อยประวัติศาสตร์ศิลปะของบ้านเราแล้วเราก็กลับไปดูงานที่บ้านเออเราก็มีงานกลุ่มนั้นกลุ่มนี้จากยุคนั้นยุคนี้นี่นาเราก็เลยนำเอามาเรียงกันให้เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ศิลปะตลอดสองร้อยปีของประเทศไทยนะครับให้สมบูรณ์ที่สุดอะไรที่ขาดหายเราก็พยายามจะเติมเต็มแต่ละยุคแต่ละช่วงให้เต็มให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็พยายามจะตั้งใจว่าจะทำเป็นเหมือนกับคอลเลกชันและในที่สุดก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อสาธารณะนะครับเพราะเรามองว่างานศิลปะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกับสุนทรียสมบัติอื่นๆอย่างเช่นไวน์ที่ดีหรือว่ารถสปอร์ตราคาแพงที่ของพวกนั้นน่ะเจ้าของใช้ได้คนเดียวถ้าใครมาแย่งกินไวน์เราไวน์มันก็หมดไปหรือใครมาขับรถเรารถเราอาจจะเสื่อมสภาพแต่งานศิลปะเนี่ยถ้ายิ่งได้เอาไปเผยแพร่ให้ได้คนดูเยอะๆเนี่ยจริงๆมันเป็นการเชิดชูจิตวิญญาณของศิลปินที่สร้างสรรค์งานศิลปะนั้นๆแล้วจริงๆมันยิ่งเป็นการต่อลมหายใจของงานศิลปะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยศิลปินท่านก็ไม่อยู่แล้วแต่มันก็ยังทำเราก็ยังรู้สึกว่าศิลปินท่านนั้นยังอยู่เพราะว่าเราได้นำมาจัดแสดงและผู้คนได้มาชื่นชมได้มาดื่มด่ำได้มาวิจารณ์งานศิลปะเหล่านั้นก็ยังมีชีวิตต่อไปกว่าศิลปินที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วนี่ก็คือเป็นวิธีการต่อชีวิตงานศิลปะที่ดีนะครับและอีกหลักคิดหนึ่งที่เราคิดก็คือคนก็ชอบมาถามผมว่าแล้วคุณสะสมงานศิลปะไทยทำไมเนี่ยเยอะแยะไปหมดแล้วทำเป็นพิพิธภัณฑ์ทำไปเพื่ออะไรนะครับผมนะมานั่งคิดสระตะดูนะถ้าผมเอาเงินทั้งหมดที่ผมมีในชีวิตนี้นะครับบวกกับเงินทั้งหมดที่ญาติผมมีด้วยทั้งหมดญาติโกโหติกาทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันนะเป็นก้อนนะแล้วเอาไปซื้องานศิลปะของต่างประเทศนะผมจะซื้อภาพที่ห่วยที่สุดของปิกัสโซได้รูปหนึ่งแล้วผมก็จะกอดไอ้ภาพที่ห่วยที่สุดของปิกัสโซเนี่ยไปเรื่อยๆจนผมตายไปกับมันแล้วก็ยังไงล่ะก็จบแค่นั้นแต่ถ้าผมเอาเงินจำนวนเท่ากันเนี่ยไปซื้องานศิลปะไทยซึ่งวันนี้มัน under value มูลค่ามันยังไม่ได้ถูกดันจนมันสูงส่งเท่ากับต่างประเทศที่เขาได้ทำการโปรโมทเอาไว้แล้วผมสามารถจะได้งานศิลปะจากทุกยุคทุกสมัยงานศิลปะของศิลปินชั้นนำเอามารวมกันได้หมดและสามารถสร้างขึ้นมาเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ผมก็เลยคิดว่างั้นผมทำแบบนั้นดีกว่าเพราะถ้าเกิดผมไปซื้องานที่ห่วยที่สุดของปิกัสโซมาเก็บไว้เนี่ยผมก็จะเป็นหางของมังกรนะครับหางของมังกรตลอดชาติตลอดไปแต่ถ้าวันนี้ผมเอาเงินจำนวนเดียวกันไปซื้องานศิลปะของไทยผมจะเป็นหัวหมานะครับแต่ผมจะทำให้หมาตัวเนี้ยมันโตขึ้นเรื่อยๆค่อยๆโตค่อยๆโตโดยการเราทำการโปรโมทผลักดันเชิดชูทุกวิธีทางให้งานศิลปะไทยเนี่ยมันมีชื่อเสียงให้มันถูกเห็นค่ามากกว่านี้วันหนึ่งหมาตัวเนี้ยมันจะค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นมังกรในที่สุดแล้วในวันนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นหัวมังกรเองแบบนี้ดีกว่าเราจะเป็นหางมังกรไปตลอดชาติอันนี้คือหลักคิดที่เราต้องการจะทำเพราะฉะนั้นเราก็มีไอเดียอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาพอเรารู้ว่าเราต้องจัดแล้วใช่ไหมครับเราต้องเราก็เลยอยากจะทำให้มันดีที่สุดเราก็เลยอยากจะทำหนังสือซึ่งมันมีความสมบูรณ์เล่าเรื่องราวสองร้อยปีของวงการศิลปะสมัยใหม่ของไทยเนี่ยให้ดีที่สุดขึ้นมาโดยที่ให้ผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านขอความกรุณาให้มาช่วยเขียนเราก็ต้องขอขอบพระคุณผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านนะครับเราก็โทรหาอาจารย์สิทธิธรรมนะครับโทรหาอาจารย์สุธี โทรหาอาจารย์วิชยะนะครับทุกๆท่านที่ต้องโทรหาหลายท่านเพราะว่ารู้ว่ามันมีเวลาไม่กี่เดือนถ้าโทรไปหาท่านเดียวเนี่ยแล้วให้เขียนทั้งเล่มเนี่ยกลัวโดนด่านะครับก็เลยโทรไปหลายๆท่านบอกแบ่งกันไปคนละคนละตอนดีไหมเพราะถ้าเกิดให้เขียนทั้งเล่มเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวท่านจะไม่รับแล้วแต่ละท่านก็รับอย่างรวดเร็วผมไม่รู้ว่าท่านคิดตามหรือว่างงๆอยู่ด้วยจังหวะชุลมุนนะครับก็ยอมยอมเขียนให้แล้วก็เกิดเป็นหนังสือขึ้นมาอย่างสมบูรณ์และผมก็ยังโทรไปหาอาจารย์อภินันท์นะครับให้อาจารย์อภินันท์เนี่ยช่วยเขียนคำนำให้ผมสักครึ่งหน้านะครับภาษาอังกฤษครึ่งหน้าภาษาไทยครึ่งหน้าอาจารย์อภินันท์ก็หายไปประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ส่งคำนำมาหกสิบหน้าหนังสือเราจากที่มันบางแค่นี้มาเลยหนาขึ้นเท่านี้นะครับก็อาจารย์ส่งคำนำมาหกสิบหน้าแล้วก็อ่ะเราก็เลยเกิดเป็นหนังสือที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากขึ้นมาผมก็ต้องให้ทีมงาน The Art Auction Center ของผมซึ่งเขาก็เก่งนะต้องขอบคุณทีมงานด้วยที่ผมไปบอกทีมงานว่าจะมีงานที่เพิ่มมาทุกคนก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดว่าเอาอีกแล้วเหรอทำไมแต่ละปีจัดงานเยอะจังแต่เขาก็ยังทุ่มเทแล้วก็มาช่วยกันจัดงานต่างๆจนสมบูรณ์ได้เนี่ยโดยการประสานกับทีมภัณฑารักษ์จากหอศิลป์แห่งชาติแห่งนี้จนเกิดเป็นงานที่สมบูรณ์ในระยะเวลาอันรวดเร็วเลยเขาใช้เวลาจัดเนี่ยไม่ถึงสัปดาห์มั้งโหมกันเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นงานขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วรวมถึงภรรยาผมเขาก็อัดเสียงนะครับทุกๆภาพที่เห็นจะมี คิว อาร์ code นะอันนี้เป็น คิว อาร์ code ที่ถ้าสแกนแล้วเนี่ยจะมีเสียงบรรยายด้วยนะครับเป็นเสียงบรรยายของรูปแต่ละรูปโดยภรรยาผมก็อัดเป็นเสียงภาษาไทยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตจะมีภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีภาษาจีนอีกนะครับเพื่อที่จะให้มันพร้อมที่สุดอันนี้คือสิ่งที่เราทำเราเตรียมเอาไว้ในในนิทรรศการในครั้งนี้พอเราเริ่มจัดปุ๊บเนี่ยเราก็กลัวจะไม่มีคนนะครับเราก็ไปชวนคนรู้จักกับเราทั้งหมดเลยนะแล้วก็จะทุกคนก็จะมาช่วยกันก็มีอาจารย์อาจารย์เผ่าทองนะมีพี่แพนที่มาถ่ายรายการออกรายการถึงสองสัปดาห์แล้วก็ยังมานำชมด้วยตนเองเนี่ยถึงสองครั้งนะครับมีเพจการิโดคินนี่มีอาจารย์ตุ้ยมีทุกๆท่านนะที่เห็นความสำคัญของนิทรรศการครั้งนี้มาช่วยกันจัดการนำชมจนมีการนำชมแทบจะทุกสัปดาห์นะครับมีโรงเรียนมีมหาวิทยาลัยทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยจัดเป็นคณะพิเศษเพื่อจะให้เรานำชมเนี่ยแทบจะวันเว้นวันเลยมาเยอะมากนะครับจนณวันนี้ผ่านมาประมาณสักเดือนครึ่งมั้งเรามีผู้ชมมาชมนิทรรศการซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ยเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับถือว่าก็ชื่นใจและประสบความสำเร็จที่เราอย่างน้อยเนี่ยในหมื่นคนเนี่ยก็น่าจะมีคนจำนวนหนึ่งแหละที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเนี่ยสนใจงานศิลปะเพิ่มขึ้นแล้วก็รักในวงการศิลปะบ้านเรามากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอดรวมถึงเรายังทำคอนเสิร์ตด้วยนะครับกลัวคนน้อยนะเรามองว่าคนที่จะมาดูงานศิลปะเราไม่ได้มองแค่คนที่ชอบศิลปะเราก็จัดคอนเสิร์ตเลยมีทั้งที่ทีเจ็ตเซตเตอร์นะครับพี่ติ๊กเพลกราวมีคุณรุจเดอะสตาร์มี วงละอองฟองมาจัดคอนเสิร์ตเพื่อให้แฟนคลับของเหล่าศิลปินพวกนี้มาแต่ว่าเวลาจะมาดูคอนเสิร์ตต้องเดินผ่านงานศิลปะก่อนนะมีการนำชมก่อนนะครับเป็นการบังคับดูนะครับดูเสร็จค่อยถึงจะได้ฟังเพลงเราเอางานศิลปะที่มันเป็นกระแสในปัจจุบันอย่างตัว Cry Baby อย่างตัว Alex Face ตัวต่างๆที่ นักสะสมงานศิลปะสมัยใหม่เขาอาจจะไม่ได้มองงานที่เป็นรุ่น old master แล้วก็นำงานพวกนั้นมาดึงคนมาดึงคนให้คนเนี่ยมาชมงานศิลปะแบบนั้น แล้วเขาก็จะได้งมชมงานศิลปะแบบอื่นๆไปด้วย พยายามจะทำหลายๆอย่างรวมถึงทำให้เด็ก เพราะเรามองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเปิดพิพิธภัณฑ์เนี่ยแล้วมีแต่ผู้ใหญ่มาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ work ไหมมันควรจะมีเด็กด้วยเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเวลาไปเมืองนอกเขาจะพาไปพิพิธภัณฑ์เสมอๆนะครับพาไปดูพิพิธภัณฑ์ต่างๆทำให้เราปลูกฝังว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นที่สำหรับพวกเราไม่ใช่ที่ที่แบบห่างไกลพวกเรา เราก็เลยอยากจะให้เด็กมาเราก็เลยได้ความรู้เคาะจากพี่บอยโกศิยพงศ์นะครับแล้วก็น้องดีใจเนี่ยมาจัดกิจกรรมเด็กก็มีกิจกรรมทำมาเพื่อให้เด็กเนี่ยเข้ามา enjoy กับงานในยุคต่างๆ แล้วก็มี assignment ให้พวกเขาทำแล้วเขาจะรู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับพวกเขาไม่ใช่พื้นที่ที่แบบของผู้ใหญ่เท่านั้นเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เราคิดได้นะที่เรานึกได้เราก็พยายามจะอัดแล้วก็ทำเข้ามาในเดือนครึ่งเนี่ยเพื่อที่ให้นิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการที่ที่ดีที่สุด แล้วก็ก็น่าน่าปลื้มใจที่ก็มีคนให้ให้การตอบรับดี แล้วก็กลายเป็นกระแสไวรัลทำให้มีคนมาดูนิทรรศการนี้เยอะแยะไปหมดนะครับก่อนที่จะมอบเวทีนี้ท่านอื่นๆก็อยากจะเล่าว่าครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็กลับไปดูนะผมเพิ่งล่าสุดเมื่อคืนเองแหละผมไปนั่งดูสิ่งที่ผมเคยเขียนเอาไว้ในในอดีตเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมเริ่มสะสมงานศิลปะผมเก็บงานประมาณสิบปีแล้วนะครับตอนนั้นผมเริ่มเก็บงานศิลปะเนี่ยผมไปอ่านกลอนของอาจารย์อังคารนะครับแล้วผมก็ชอบกลอนของท่านมากที่กลอนที่ท่านเขียนเกี่ยวกับเรื่องศิลปะนะครับท่านเขียนว่า ใครดูถูกดูหมิ่นศิลปะอนารยะไร้สกุลสถุนสัตว์ราวลิงข้างเสือสางกลางป่าชัดใจมืดจัดกว่าน้ำหมึกดำเพียงกินนอนสืบพันธุ์นั้นรือคือสิ่งประเสริฐเลิศล้ำหยาบยโสกักขระอธรรมเหยียบย่ำทุกหย่อมหญ้าสาทานพบหน้าอย่ามีรูปมนุษย์จงไปผุดในร่างเดรัจฉานหน้าติดดินกินขี้เลื้อยคลานทรมานทุกร้อนร้ายนิรันดร์เอ่ยหลังจากที่ผมอ่านกลอนนั้นนะครับผมก็เลยแต่งกลอนตัวเองโดยใช้กลอนอาจารย์อังคารเนี่ย เป็นตัวอย่างนะครับโดยกลอนที่ผมแต่งเนี่ยมันเขียนว่าอย่างนี้ครับดันเกิดมาเสพติดศิลปะไม่ว่าจะภาพสิ่งของคนหรือสัตว์ เจอทีไรใจร้อนรุ่มซื้อรวบรัดหน้ามืดจัดกว่าน้ำหมึกดำ เพียงแขวนบ้านนอนดูเล่นนั้นรือยังไม่ถือเป็นสิ่งประเสริฐล้ำร่วมเผยแพร่เชิดชูสิควรทำ บิ้วให้ล้ำนำหน้าทุกวงการ ภายภาคหน้าหากมีตังเป็นกุรุตจะอุตลุดสร้างพิพิธภัณฑสถาน เพื่อมุ่งหน้าทำตามปณิธาน สืบสานศิลป์ไทยให้นิรันดร์เอ่ยขอบพระคุณนะครับ